กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ผมคืออาจารย์ศักดา สกุลพนารักษ์ วันนี้เป็นวันที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2556 ขอกราบขออนุญาตพ่อแม่พี่น้อง ครูบาอาจารย์ คณะศิษย์และพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน วันนี้ผมขออนุญาตใช้สิทธิ์ในฐานะประชาชนชาวไทยคนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น ที่น่าจะเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง และพี่น้องชาวไทยไม่มากก็น้อย ดังที่ผมได้เคยพูดไว้ ผมรู้แต่เรื่องของกรรม และที่สำคัญ ผมพอจะรู้เรื่องกรรมของแผ่นดิน แผ่นดินไทยอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคน กรรมอันใดหรือที่ทำให้พวกเราต้องเป็นเช่นนี้ในวันนี้ วันที่บ้านเมืองมีแต่ความแตกแยก ขัดแย้ง ทะเลาะวิวาท ประทุษร้าย เข่นฆ่ากันเหมือนไม่ใช่คน โหดเหี้ยมและทารุณยิ่งกว่าสัตว์ป่าเสียอีก เพียงสวมเสื้อต่างสีกัน เห็นหน้ากัน ก็ด่าทอ พูดจาหยาบคาย เข้าทำร้ายทุบตีกัน ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน ไม่รู้จักกันเลย แต่พอใส่เสื้อคนละสี ก็ด่าว่าขับไล่ทุบตีกัน อย่างโหดเหี้ยมยิ่งกว่าสัตว์ป่า สมัยที่ผมเคยใช้ชีวิตอยู่ในป่า ในฐานะหัวหน้าสวนป่า และหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าที่จังหวัดกาญจนบุรี นานกว่า 15 ปี มีนิทานหน้ากองไฟที่พวกเราพักแรมกันในป่า พรานกะเหรี่ยงเล่าเรื่องให้พวกเราฟัง ครั้งหนึ่งมีการประชุมของสภาสัตว์ป่า ทั้งเสือ กระทิง ช้าง ลิง ค่าง บาง ชะนี เก้ง กวาง งู สัตว์ป่าจำนวนมาก มาประชุมพร้อมเพรียงกัน หยุดการล่าหาอาหารชั่วคราว ถือเป็นวันสันติภาพโลกของสัตว์ เสือเป็นประธานในพิธี ได้กล่าวในที่ประชุมว่า วันนี้เราโชคร้ายมาก เป็นวันที่ซวยที่สุดในชีวิตของเรา เราต้องถือศีลอดอาหารล้างซวย7 วัน ลิงก็พูดว่า พี่เสือทำไมพูดอย่างนั้น วันนี้เป็นวันซวยของท่าน วันโชคร้ายของท่านเพราะอะไร เสือก็บอกว่าเราโชคร้ายไปเจอคนเข้า พวกเขาเข้ามาเที่ยวป่าล่าสัตว์ เราเลยถือว่าโชคร้าย พวกเรารู้ไหม คนทุกวันนี้มันโหดเหี้ยมยิ่งกว่าสัตว์ป่าอย่างพวกเราเสียอีก มันกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ทั้งป่าไม้ ทั้งภูเขา หิน ดิน ทราย น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หมูเป็ดไก่งัวควายแม้กระทั่งเสืออย่างเรามันก็ยังกิน ไม่ช้าก็จะกินแม้กระทั่งเนื้อคนพวกเดียวกัน พวกนี้โหดร้ายยิ่งกว่าสัตว์ป่าอย่างพวกเรา นกแก้วก็ถามว่าแล้วมันแตกต่างอะไรตรงไหนพี่เสือก็กินเนื้อพวกเราเหมือนกัน เสือก็บอกว่ามันต่างกันมาก เพราะพวกมนุษย์พวกคนนั้นมันไม่รู้จักพอ มันกินทุกอย่าง แล้วยังทะเลาะขัดแย้งแก่งแย่งกันยิ่งกว่าสัตว์ป่าอย่างพวกเรา พวกเขาไม่รู้จักคำว่าพอกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอไม่รู้จักอิ่ม โลกไม่มีที่สิ้นสุด กินกันจนชาติล่มจมทีเดียวนะ เราเป็นเสือถ้าเราฆ่าเก้งหนึ่งตัวเรากินอิ่ม เราอิ่มแล้วเราก็จะนอนเฉย เก้งกวางเดินผ่าน หน้าเรามาเราก็ไม่ทำร้ายเขาไม่ฆ่าเขาเพราะเราอิ่มแล้วพอแล้ว เจ้างูเหลือมก็บอกว่าใช่ใช่พี่เสือ เราเป็นงูเหลือมเข้าไปกินไก่ในล้าวบ้านชาวบ้าน กินแล้วเราก็นอนเฉย ไก่ในล้าวบางตัวเดินมาเหยียบหัวเรา เหยียบตัวเราเราก็เฉยไม่ทำร้ายเขาเพราะเราอิ่มแล้วไม่ทำร้ายเขา แต่คนมันแย่จริงๆมันปล้นบ้านเขาฆ่าพ่อแม่เขายังไม่พอยังฆ่าลูกฆ่าหลานฆ่าคนใช้ฆ่าหมดทั้งครัวโหดเหี้ยมจริงๆแล้วคนทุกวันนี้ มันก็มีแต่ความโลภไม่รู้จักพอ เขากินข้าววันละ3 มื้อวันหนึ่งเนี่ยใช้เงินไม่กี่ร้อยบาท มันก็ยัง กอบโกยขนเงินเข้ามาในบ้านนับหมื่นนับแสนนับล้านบางคนเป็นร้อยเป็นพันล้านมันจะเอาไปทำอะไร ตายไปก็เอาไปไม่ได้สักบาทคนพวกนี้น่าสงสาร กินป่ากินภูเขากินน้ำมันกินก๊าซธรรมชาติกินแผ่นดิน ไม่ช้าคงจะกินเนื้อคนด้วยกันเอง เสือก็บอกว่าใช่เลย วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันซวยวันโชคร้ายของเรา เราเจอคนเข้าเราจึงต้องถือศีลอดอาหารไป7 วันล้างซวย สรุปแล้วในที่ประชุมวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนจงจำไว้ ถ้าเจอคนหรือมนุษย์วันไหนให้หนีออกไปให้ไกลและถือศีลอดล้างซวยล้างความโชคร้ายของพวกเรา7 วัน นิทานข้างกองไฟของพวกพรานกะเหรี่ยง ผมยังจำได้ทุกวันนี้ ถึงพวกเขาจะเป็นชาวบ้านป่าแต่ก็มีอะไรดีๆหลายอย่างที่น่าคิด เมื่อหันมาดูบ้านเมืองของเราในวันนี้ มีแต่ความวุ่นวาย ไปทั่วประเทศ การทะเลาะขัดแย้งประทุษร้ายเข่นฆ่ากันเกิดขึ้นแทบทั่วประเทศมันเกิดจากกรรมอะไรทำให้เราเป็นเช่นนี้ ถ้ายังปล่อยให้เป็นไปตามกรรมเชื่อไหมว่านอกจากภัยธรรมชาติที่กำลังลงโทษพวกเราอยู่ทั่วประเทศ ภัยจากน้ำท่วมลมพายุแผ่นดินไหวไฟไหม้ข้าวยากหมากแพง และที่สำคัญคนไทยกำลังจะฆ่ากันเอง จะบาดเจ็บล้มตายนับหมื่นนับแสนคน เหตุจะเกิดในไม่กี่วันข้างหน้านี้ผมเห็นภาพนี้มาหลายวันแล้วน่าเศร้าสลดใจจริงๆมันเกิดจากกรรมอะไร และเมื่อไหร่เราถึงจะหมดสิ้นกรรมนั้น กรรมของแผ่นดิน ถ้าเราจะนับย้อนหลังจากปีพ.ศ. 2475 กลับไปสัก700ปี ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยมากรุงศรีอยุธยามากรุงธนบุรีมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์คือจากพ.ศ. 1775 มาจนถึงพ.ศ. 2475 รวม700ปีประเทศไทยของเรา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวใครไข้ค้างัวค้าใครไข้ค้าควายค้าไพร่ฟ้าหน้าใส แต่นับจากพ.ศ. 2475 มาจนถึงพ.ศ. 2556 เพียง81ปี นับจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบ พระมหากษัตริย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ที่พวกเราเรียกกันจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้วันที่คณะราษฎรแย่งชิงอำนาจมาจากรัชกาลที่ 7 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 เป็นต้นมา จนถึงปัจจุบัน พ.ศ. 2556 เวลา 81 ปี ประเทศไทยของเราในน้ำไม่มีปลาในนามีแต่หนี้ อาชีพการค้าของพวกเราตกไปอยู่ในมือของต่างชาติไปเกือบหมด กิจการธนาคารห้างร้านโรงงานอุตสาหกรรม ธุรกิจกิจการสาธารณูปโภคปั๊มน้ำมันน้ำประปาไฟฟ้าโทรศัพท์ไปรษณีย์โทรคมนาคมต่างชาติเข้ามาควบคุมกิจการจนแทบหมดสิ้น แม้แต่ที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทรัพยากรธรรมชาติบ่อน้ำมันแหล่งก๊าซธรรมชาติต่างชาติเข้ามาครอบครองไปเกือบหมด ไพร่ฟ้าประชาชนหน้าเหี่ยวกันทั่วหน้า มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยอันเป็นที่รักของพวกเรา มันเป็นกรรม กรรมของแผ่นดิน กรรมที่คณะราษฎรทำกับพระมหากษัตริย์ ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ พระองค์เป็นผู้นำในการสร้างชาติ สร้างบ้านเมือง ปกปักรักษาแผ่นดินไว้ให้พวกเรา ให้ลูกหลานของเราได้อยู่อาศัย นานนับร้อยนับพันปี พระองค์ท่านเอาเลือดเนื้อชีวิตเข้าแลกเพื่อให้ได้มาและรักษาแผ่นดินไทยของเรา ให้พวกเราได้อยู่อาศัยด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่ป้าน้าอา มาจนถึงพวกเรา แต่สิ่งที่พวกเราได้กระทำในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 คือการปล้นชิงแย่งอำนาจมาจากพระองค์ท่านรัชกาลที่ 7 ทั้งที่พระองค์ท่าน เตรียมที่จะมอบอำนาจของพระองค์ท่านให้แก่ปวงชนชาวไทยอยู่แล้ว เพียงแต่พิจารณาว่าจะมอบให้กับใคร ทรงมีพระประสงค์จะมอบอำนาจในการปกครอง ของพระองค์ท่านให้แก่ชาวไทยทั้งประเทศ ไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือคณะใดคณะหนึ่ง เว้นแต่จะได้รับความยินยอม เห็นชอบจากคนไทยทั้งประเทศ แต่พวกเราคณะราษฎรใจร้อนเกินไป รวมกลุ่มกันใช้กำลังปล้นชิงอำนาจจากการปกครองจากพระองค์ท่าน แล้วมาปกครองกันเอง บอกว่าเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผู้ใดจะละเมิดมิได้ แต่ก็เห็นว่าละเมิดกันอยู่ทุกวัน นิยามของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่คณะราษฎรยกขึ้นมาเป็นข้ออ้าง คือการปกครองของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน มันก็เลยจนกันทั้งประเทศ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่ถูกต้อง คือการปกครองของประชาชน โดยประชาชน แต่เพื่อประเทศชาติ คือเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อตัวเอง ทุกวันนี้เราทำเพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัวญาติพี่น้อง ไม่ได้ทำเพื่อชาติบ้านเมือง ถึงได้วิบัติตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา มันไม่ใช่การปกครองในระบอบประชาธิปไตย มันเป็นการปกครองในระบอบคณาธิปไตย คือผลประโยชน์ของคณะใดคณะหนึ่ง ที่เข้ามามีอำนาจในการปกครองบ้านเมือง และเป็นระบอบธนาธิปไตย เป็นการปกครองของผู้มีเงิน มีธนบัตร เข้ามาซื้อสิทธิ์ ซื้อเสียง เข้ามาด้วยอำนาจของเงิน แล้วเข้ามาปกครองประเทศไทย ใช้อำนาจที่ซื้อมาด้วยเงิน แสวงหาผลประโยชน์ ส่วนตน ญาติพี่น้อง เพื่อพรรคการเมืองของตนเอง เพียง 81 ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เรามีรัฐธรรมนูญ 10 กว่าฉบับมาแล้ว ตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับที่ 1 มาจนถึงปัจจุบัน เราบอกว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุด ผู้ใดจะละเมิดมิได้ แต่ก็ถูกปฏิวัติรัฐประหารฉีกทิ้งไปนับ10ฉบับ รัฐธรรมนูญที่เราใช้กันตั้งแต่ฉบับแรกมาตราที่ 1 เริ่มต้นก็ผิดแล้ว เราบอกว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุด ไม่ใช่ ความมั่นคงของชาติคือกฎหมายสูงสุด ถ้าประเทศชาติไม่มั่นคง รัฐธรรมนูญจะมีความหมายอะไร ให้ดูตัวอย่าง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งระเบิด ทั้งยิงกัน ล้มตายบาดเจ็บนับพันศพ รัฐธรรมนูญทำอะไรได้ ความมั่นคงของชาติต้องถือเป็นกฎหมายสูงสุด รัฐธรรมนูญเป็นเพียงแม่บท ที่จะรักษาระเบียบความสงบเรียบร้อยและความเป็นธรรมในสังคม กรรมของแผ่นดิน กรรมที่คณะราษฎรปล้นชิงอำนาจมาจากรัชกาลที่ 7 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 เป็นกรรมที่ร้ายแรง มันผิดศีล ศีลข้อที่ 1 ที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ คือห้ามลักทรัพย์ ห้ามถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้เรามาเป็นของเรา สิ่งใดก็ตาม เมื่อเริ่มต้นจากการผิดศีล ผิดทำนองคองธรรม แล้วจะทำให้มันเจริญย่อมเป็นไปไม่ได้ ขอพี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงพร้อมใจกันแก้กรรมของแผ่นดิน ด้วยการถวายคืนอำนาจที่พวกเราได้มาอย่างผิดศีล ถวายคืนอำนาจนั้นแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายคืนพานรัฐธรรมนูญให้แก่พระองค์ท่านไป พร้อมใจกันกราบแทบพระบาท ขอพระราชทานอภัยโทษให้แก่ผู้ที่ได้กระทำผิด พร้อมทั้งขอพระราชทานรัฐธรรมนูญในระบอบธรรมาธิปไตย ดังที่พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำรัสว่า เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ประเทศไทยของเราต้องปกครองในระบอบธรรมาธิปไตย เพราะระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยไม่มีในโลก เพราะคนเหล่านั้นย่อมมีความแตกต่างกันโดยธรรมชาติ สูง ต่ำ ดำ ขาว รวย จน ฉลาด โง่ มันไม่เท่ากัน ถึงจะออกกฎหมายสัก100ฉบับ 1,000ฉบับ ให้คนเราเท่าเทียมกัน ก็ไม่มีทางเป็นไปได้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า คนเราจะเท่าเทียมกัน เสมอกัน ก็ด้วยธรรมเท่านั้น ประเทศไทยของเราจะต้องปกครองในระบอบธรรมาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผู้ใดจะละเมิดมิได้ และขอให้พวกเราทุกคน พร้อมใจกันให้อภัยแก่ผู้ที่ทำผิดกฎหมาย เพราะกฎหมายที่เราใช้อยู่ มันผิด และที่สำคัญเราต้องแก้กรรมของแผ่นดิน กรรมที่เราทำไว้แก่พระมหากษัตริย์ของเรา คือการบังคับให้พระองค์ท่านทรงลงพระปรมาภิไธยสั่งประหารชีวิตนักโทษประหาร รัฐธรรมนูญที่พวกเรา ร่างขึ้นมาสร้างกรรมให้แก่พระมหากษัตริย์ นักโทษที่ถูกคำสั่งประหารชีวิตมีไม่น้อยที่ไม่ได้กระทำความผิด แต่ถูกสั่งลงโทษประหารชีวิต การฆ่าคนที่ไม่ได้ทำความผิดเป็นบาปกรรมอย่างมหันต์ เราเอากรรมนั้นโยนใส่พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราเวรกรรมจริงๆยกเลิกกฎหมายประหารชีวิต เสียทีเถิด คนเหล่านั้นถึงจะฆ่าก็ตายไม่ฆ่าก็ตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าไปได้ หยุดฆ่ากันเสียทีเถิด พวกเราทำบาปกันมามากพอแล้ว สำหรับผู้ที่โกงกินชาติกินบ้านกินเมืองคดโกงคอร์รัปชันทรัพย์ของแผ่นดิน ให้ท่านเก็บไว้ให้พอใช้เถิดในชาตินี้ ส่วนที่เหลือ ถวายคืนให้แก่แผ่นดินไปเถิด ขอให้พวกเรา ยกโทษให้อภัยซึ่งกันและกัน หันหน้าเข้าหากันช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองเลิกอาฆาตพยาบาทจองเวรซึ่งกันและกัน ประเทศของเราจะได้กลับคืนสู่ความสงบร่มเย็นเสียที ในวันนี้ ถึงแม้ว่าจะเชิญนักวิชาการนับร้อย ผู้ทรงคุณวุฒินับพัน ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ เชิญแม่ทัพนายกองเชิญอดีตนายกรัฐมนตรี เชิญคณะรัฐมนตรีทั้งอดีตและปัจจุบันมานั่งประชุมกันเพื่อแก้ปัญหาหาทางออกให้แก่บ้านเมืองให้แก่ประเทศชาติก็ไม่สามารถยุติปัญหาได้ เพราะความขัดแย้งความแตกแยกความทุกข์ยากความลำบากยากจนของประชาชนพี่น้องชาวไทย เกิดเพราะคณะราษฎรที่เข้าไปทำการปล้นชิงอำนาจ มาจากรัชกาลที่ 7 เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 พวกเขาทำผิดสัจจะผิดคำสาบานที่ได้ให้ไว้ต่อพระมหากษัตริย์ว่าจะซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ต่อราชบัลลังก์ต่อราชวงศ์ต่อชาติศาสนา การผิดสัจจะผิดคำสาบาน ชาวไทยทั้งชาติจึงต้องรับกรรมมันเป็นกรรมของแผ่นดินเป็นกรรมร่วมกันซึ่งพวกเราทุกคนต้องแบกภาระเอาไว้นานถึง81ปี ถึงจะแก้รัฐธรรมนูญจะขับไล่รัฐบาลจะยึดอำนาจจากรัฐบาลยึดอำนาจรัฐมาเปลี่ยนแปลงประเทศยังไงก็ไม่สามารถแก้กรรมของแผ่นดินได้ ให้ระวังจะเกิดเหตุวุ่นวายไปทั่วประเทศเลือดจะนองท้องช้างดังคำโบราณว่า คืนอำนาจให้พระองค์ท่านไปเถิด แล้วขอพระราชทานรัฐธรรมนูญในระบบธรรมาธิปไตย ซึ่งพระองค์จะมอบให้แก่ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ เพราะอำนาจที่มีอยู่ในมือของพวกเราทุกวันนี้มันเป็นอำนาจที่ต้องคำสาป ใครถืออยู่ในมือจะลุ่มหลงมัวเมา ติดยึดไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง หลงตัวเอง หลงไหลในลาภยศสรรเสริญ ลืมตัว ลืมตาย ทำลายตัวเอง ทำลายชื่อเสียงวงตระกูล ลูกหลานเดือดร้อน ไปทั่วแผ่นดิน ทั่วบ้านทั่วเมือง ยุติเถิดท่าน ถวายคืนพระองค์ท่านไปเถิด แผ่นดินสยามจะปกครองด้วยใครไม่สำคัญ ขอแต่เพียงให้ชาวสยาม ปกครองชาวสยามด้วยกันเอง อย่ายอมให้แขก ฝรั่ง พม่า หรือชนชาติอื่นใดเข้ามาปกครองชาวสยาม เพราะมันจะเกิดความวิบัติทุกข์ยากแสนเข็ญไปชั่วเจ็ดโคตรตระกูล สมัยก่อนพม่ากวาดต้อนครัวไทยไปเป็นเชลย เขาเอาหวายร้อยไว้ที่ส้นเท้า ติดกันเป็นพวน เพราะกลัวว่าพวกเราจะหลบหนี เราเรียกว่าเอ็นร้อยหวาย สมัยนี้ให้ระวัง แขกฝรั่งชาวต่างชาติ มันจะเอาเชือกมาสนสะพายจมูกคนไทย ให้เดินตามมัน คนไทยจะถูกสนสะพายเหมือนวัวเหมือนควาย ไถนาทำไร่ทำงานรับใช้เป็นขี้ข้ามันไปชั่วชีวิต ถ้าพวกเรามัวแต่ทะเลาะขัดแย้ง แก่งแย่งกันเป็นใหญ่ โกงกินบ้าน กินเมือง ชักศึกเข้าบ้าน ขายชาติ ขายแผ่นดิน ไม่ช้าไทยเราจะสิ้นชาติ สิ้นแผ่นดิน ลูกหลานจะไม่มีที่อยู่อาศัย เมื่อเราตายไป ลูกหลานจะสาปแช่งเราไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกต่อไป ขอพี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงพร้อมใจกัน แก้กรรมของแผ่นดิน ถวายคืนอำนาจ ถวายคืนผ่านรัฐธรรมนูญให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเร็วที่สุด ก่อนที่เลือดจะนองท้องช้าง ก่อนที่เราจะสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน ยกเลิกกฎหมายประหารชีวิต โดยเร็ว แก้กรรมให้แก่พระองค์ท่าน ให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าเราหวังชนะ เราจะต้องมีผู้แพ้ แต่ถ้าเราปองดองจะมีแต่ผู้ชนะ ไม่มีผู้แพ้